ลองคิดแบบนี้แล้วคุณจะมีความสุขและสบายใจ หนึ่ง อูหนังหลี่เองเหลอมีคนหลอกใช้คุณ เจ๋งแหมงเล่ออู่แก้ตัก แสดงว่าคุณมีคุณค่าพอ สอง อู่หนังงีลุงเหลอมีคนวิพากษ์วิจารณ์คุณ สวยแหมงเล่ออู่เหลงลัก แสดงว่าคุณมีความสามารถ สาม อู่หนังโกกี้เหลอมีคนอิจฉาริษยาคุณ สวยแหมงเล่อปีหนังเขียง แสดงว่าคุณเก่งกว่าคนอื่น สี่ อู่หนังโกลิกเหลอมีคนที่ไม่อยากคบคุณ สวยแหมงเล่อเขียงตาย แสดงว่าคุณแข็งแกร่งพอ ห้า อู่หนังตีหุยเล่อมีคนด้อยค่าคุณ สวยแหมงเล่อขะอิ๋วสิว แสดงว่าคุณ perfect สมบูรณ์แบบเกินไป จ่วยเอาแซขีปุกจูแจขี อย่าเสียเวลากับการโมโห เอาเวลาไปสู้เพื่ออนาคตดีกว่า ขวางจื้อปุกตั้ง ไม่เขอเขียงคิ้ว สังคมไหนที่เราเข้าไม่ได้ก็อย่าไปฝืนใจ สำหรับคนที่อยากจะเรียนภาษาแต้จิ๋วเพิ่มเติมเพื่อใช้ในชีวิตประจำวันเน้นสื่อสารเน้นพูด สามารถกดลิงก์ที่หน้าโปรไฟล์สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้นะคะ